เข้าสู่ประเด็นหลักของเราวันนี้ก็คือ React ตัวอย่าง The Marvels นะครับ ก็เป็นหนังที่เรียกได้ว่าเขาอาจจะตั้งใจปล่อยกระแสตอนนี้รับบาร์บี้หรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เพราะว่ามันเป็นหนังพลังหญิงเหมือนกัน แล้วก็มีผู้กำกับหญิงเหมือนกัน แล้วก็ผมยอมรับนะว่าผมชอบตัวอย่างแรกว่ะ ผมชอบพล็อตเรื่องที่มันเป็นเรื่องราวแบบสนุกสนุกสลับร่างกันไปมานู่นนั่นนี่ ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันเข้าทางผมว่ะ ผมไม่ได้รู้สึกว่ามันต้องแบบโอ้จริงจัง หรือต้องไปเกี่ยวโยงกับจักรวาลนู้นจักรวาลนี้ ผมดันรู้สึกว่าเฮ้ยนี่แหละสิ่งที่ผมอยากดูเฮ้ยนี่แหละสิ่งที่ผมรู้สึกว่าผมผมต้องการจากหนังมาเวลความสนุกความบันเทิง คือตอนนี้หลายๆคนไปคาดหวังกับหนังมาเวลความแบบเข้มข้นจริงจังยิ่งใหญ่จักรวาลเชื่อมต่อกัน แต่ส่วนตัวแล้วผมดันรู้สึกว่าผมโหยหา ผมโหยหาความ ความสนุกอ่ะเออซึ่งผมรู้สึกว่ามาเวลมันมันคือเอกลักษณ์ของมาเวลมันไม่ใช่แค่ความเข้มข้นอย่างเดียว เพราะฉะนั้น ตัวอย่าง The Marvels อันแรกก็เลยตอบโจทย์ผมมากๆมากๆมากๆเลยนะครับ ก็อ่ะ ลองมาดูตัวอย่างนี้เหมือนกันว่ามันยังตอบโจทย์ผมไหมหรือมันจะจืดๆจางๆไปแล้วอ่ะโอเค อืม อืม ผมไม่ชอบไปตอนนี้เลย ผมอยากให้มันเข้าตัวอย่างไปเลย อืม
Carol Danvers,
อืม
prodigal child of the Milky Way.
อันนี้มันก่อน Secret Invasion นะ
Nick Fury, my favorite one-eyed man of intrigue.
How goes it out there?
อืม
Uh, you know, cold,
อืม
no air, space.
อืม แต่เจ๊ออกเจ๊จะออกนอกอวกาศได้นะ น่าจะเป็นไม่กี่คนที่ทำได้นะ โอ
Captain Marvel.
้
The Annihilator.
อืม
You took everything from me.
อืม มึงเป็นใครเนี่ย
And now I'm returning the favor.
อืม อ๋อ สลับตัวตอนนี้ อืม อืม
What is happening to me?
อืม
She's entangled our light-based powers.
อืม อืม
So we switch places whenever we use them.
อืม อืม
Strong theory.
You can absorb light.
อ่าฮะ
I can see it. And Kamala,
อืม
Who's Kamala? Hi.
she can turn light into physical matter, <laughs> which I have never heard of.
อืม อืม
I could totally show you.
อืม สนุกนะ อืม เพราะกัปตันมาเวลอ่ะ ปัญหาของกัปตันมาเวลคือ คือเขา เขาเขาเก่งเกินไป
Targeting every planet to call home. I would never choose to bring anybody into this.
โอ้ อืม
You are not the only thing standing between this and the universe.
อืม
Oh my god, we're a team.
อืม อืม
Higher.
Further.
อืม
Faster.
อืม อืม
Who's that good kitty, Goose?
Oh my god!
I can't. Can you?
I got it.
เฮ้ยแบบหยุดก่อนผมชอบตัวอย่างแรกมากกว่านะผมว่าตัวแรกมันมีความเป็น comedic อันนี้มันก็ดูแบบมีฉากต่อสู้ฉากโชว์ต่างๆมากมายแต่ว่าผมพอผมดูแล้วผมไม่มีความรู้สึกว่ามันเป็นฉากต่อสู้ที่ผมว้าวซ่ามันเป็นฉากต่อสู้แบบเดิมๆปล่อยพลังต่อยกันนู่นนั่นนี่นี่ก็ปล่อยพลังนี่ก็ปล่อยพลังนู่นก็ปล่อยพลังใส่กันมันดูเป็นมันไม่ได้มีความรู้สึกว่าทำไมฉันอยากต้องดูซูเปอร์ฮีโร่คนนี้สู้มันมีอะไรแปลกใหม่จะมอบให้กับฉันหรอมันไม่มีไงพอมันไม่มีแล้วมันก็มันก็ไม่ได้น่าดึงดูดอะไรอย่างแอนท์แมนอะตัวเล็กเป็นโลกควอนตัมอันนี้ได้ไปดูควอนตัมแต่นี่คือก็คือกัปตันมาเวลปล่อยพลังกันตุ้ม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 สิ่งเดียวที่พอจะพอที่จะทำให้ผมมีความสนใจในเรื่องพลังคือแต่ละคนมี base on สิ่งที่เรียกว่าแสงแล้วพอแสงละคนมันก็ใช้แสงในวิธีการที่มันแตกต่างกันได้ใช้พลังในรูปแบบที่แตกต่างกันแล้วถ้ามาใช้รวมกันมันอาจจะเป็นพลังใหม่ขึ้นมาได้หรือเปล่าหรืออาจจะเป็นแบบที่มันแข็งแกร่งกว่าเดิมหรือมีพลังหรือมีร่างรวมร่างรวมพลังกันเป็นคนเดียวเป็นร่างสุดยอดปล่อยไฟทั่วตัวคือไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าอันนั้นนะเป็นเป็นทฤษฎีที่น่าสนใจและทฤษฎีที่สนุกแล้วก็น่าสนใจว่าจะไปเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าณสิ่งที่เขาโชว์ในตัวอย่างนี้ผมมีความรู้สึกว่าในเชิงแอคชั่นมันขายผมไม่ได้เลยแต่ในเชิง comedic ที่ตัวละครมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาและนิสัยตัวละครที่มันพุ่งชนใส่กันอ่ะผมค่อนข้างโอเคตัวร้ายไม่ได้เลยในความรู้สึกผมมันไม่รู้สึกน่ากลัวมันไม่รู้สึกอะไรเลยรู้สึกเฉยๆแต่ผมชอบประโยคที่เขาเอ่อเอ่อคนที่เป็นลูกสาวของมาเรียลัมโบผมจำชื่อไปๆไม่ได้เขาบอกว่ามึงไม่ใช่สิ่งเดียวนะที่จะหยุดพวกนี้จากจักรวาลได้ก็เรียกคนอื่นมาช่วยก็ก็ได้มึงไม่ต้องเป็นต้องสู้อยู่คนเดียวก็ได้เออมันก็อาจจะเป็นหนังที่เปิดใจให้แคโรลแดนเวอร์รับความเป็นทีมมากยิ่งขึ้นเพราะว่าแคโรลแดนเวอร์ไม่เคยจะเป็นทีมกับใครเลยใช่ไหมก่อนหน้านี้เขาก็ไปไหนมาไหนคนเดียวเพราะว่าเขาแกร่งมากๆอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็กูจะเอาทีมไปทำไมในเมื่อกูเก่งมากๆอยู่แล้วนึกออกปะเพราะฉะนั้นก็เลยอาจจะเป็นสิ่งที่ช่วยให้ตัวละครมันมันหลุดหลุดหลุดจากกรอบของการเป็นนักรบเดียวดายขนาดนี้ก็เป็นไปได้อยู่เหมือนกันนะครับอ่ะรวมๆประมาณนี้ทุกคนรู้สึกยังไงกับตัวอย่างนี้แชร์แชร์กันมาได้นะผมผมไม่ได้ชอบมากอย่างที่บอกผมไม่ได้ชอบมากแต่ว่าผมก็พอจะมองเห็นสิ่งที่มันพยายามจะทำอยู่ในตัวอย่างนี้เหมือนกันนะครับ pre-order อยู่นะทุกคน เสื้อคู่กับบาร์บี้นะฮะเกรตาเกอร์วิกนะฮะข้างหน้าเป็นเกรตาเกอร์วิกข้างหลังเป็นนี่ หนังทุกเรื่องของเธอรวมถึงหนังสั้นแล้วก็บาร์บี้ด้วยนะครับใครสนใจนะฮะราคารวมส่งห้าร้อยเก้าสิบบาทเป็น pre-order นะครับแต่ว่าคุณจะได้เสื้อภายในภายในเจ็ดวันหลังจากที่คุณสั่งจ่ายตังมาแล้วนะครับมีไซส์ตั้งแต่ S ถึง สาม เอ็กซ์ แอล แต่ว่า สอง เอ็กซ์ แอล กับ สาม เอ็กซ์ แอล จะบวกขึ้นห้าสิบบาทนะเพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจสามารถทักแชทมาได้ในตีลังกาดูหนังได้เลยนะครับนะทักแชทมาบอกว่าพี่สั่งเสื้อขอ detail หน่อยเดี๋ยวส่ง detail ให้เลยนะครับสำหรับเสื้อเกตตาถ้าใครหายบาร์บี้แล้วฉันอยากซื้ออะไรบางอย่างอุดหนุนเราได้ครับอุดหนุนเราได้ครับเราเราดูเราไฮเราทำเรียบร้อยแล้วฮะ <laughs> อ่ะ